ต้องคือหมู่บ้าน
อะไรชื่อโรงแรมอะไรนะกาฟิล
เชอริตัน
เชอริตันนะครับโอ้ยผมอ่านผิด
เฮ้ยมันไม่ใช่ป่ะเธอ
ฮะ เชอริตันเราจอดรถใต้อาคารเหรอ
ใต้อาคาร
ผิดที่แล้วมั้งนี่ ใช่ไหม
เออ
กลับรถมา
เออ
เอานี่มันเป็นหมู่บ้านนะเนี่ย
เออดิ
รถบริการ
อ้วน โอ้โหเรามา ค้างแรมวันนี้ครับ <laughs> มาเข้าค่ายป่ะเนี่ย เข้าค่ายพักแรมฮะนี่ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาซื้อเสียงหมดเสียชื่อเสียงหมดไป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 นั่งนั่งนั่ง
นี่มาผมครับมาเข้าค่ายนี่นะได้ไหม
ใช่ ใช่
ขอบคุณพี่เพื่อนด้วยขอบคุณพี่เพื่อนด้วย
ขอครับ ขอบคุณ คุณท่านเฟิร์น คุณ
ขอบคุณพี่เพื่อน
รู้เก้าโมง
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเราก็เปลี่ยน อ่านะเปลี่ยน
Location
location ในการท่องเที่ยววันนี้เราเปลี่ยนจากลำบากครับมาเป็นสบายมั้งฮะ วันนี้เราก็มานะครับจะมา ค้างคืนกันอยู่ที่ไหนวันนี้ฟิวโรงแรมอะไรเนี่ย
ชิราชิราโทษ ชิราอ่ะพี่ขออภัยด้วยนะฮะ
ชิลชิลลาตันนะครับที่หัวหินนะครับวันนี้เรามานะครับ
ชิราตัน
มาที่หัวหินกันวันนี้ครับผมนี่ครับ โรงแรมนะครับวันนี้เรามาอยู่ในโรงแรมวันนี้ครับมากับพวกเราสามแก๊งตะลุยเที่ยวมาเลยฮะแล้วก็ ชอบนะครับครับฝากนะครับ
แอปยังไหมครับ
อ่าฉีดวัคซีนเรียบร้อยครับคนนี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอเช็คอินนะเราก็รอรถก่อนช่วงนี้นะครับ นี่ก็เป็นนะครับบรรยากาศนะครับของ โรงแรมฮะวันนี้เรามา แบบสบายบ้างฮะพวกเรานะครับ รอฮะตอนนี้ก็รอเช็คอินครับผมฝนก็ตกปรอยๆนะครับ คืนนี้นะครับน่าจะนอนฟังเสียงฝนทั้งคืนคืนนี้ นะครับ
เสียงฝนตกเสียงที่
รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอเช็คอิน
เอ็น
พักหนึ่งพักหนึ่งนะครับ ได้ครับผม
เออโอ้โห ยามก็เปิดให้เราเข้า
ยางมาเปิดให้เรามั่วเอา
ระวังรถ เออแล้วก็ออกขวาป่ะใต้อาคารอ่ะ
ใช่ได้คานอยู่นี่ครับผมครับ
เออ เราออกขวา
นี่เชลตันเดี๋ยวคนเนี้ยบอกเราครับ <laughs> ดีครับเจ๊
ทำดีๆทำดี
ซ้ายลงไปนะฮะ
ขวา
ๆใช่เปล่า
ใต้อาคารนี่แหละครับผมเชลตัน
เออ เนี่ยแหละ
โอโลโก้ยูทูบเบอร์ สามเหลี่ยม
ไปเลยฮะ
อืมหาที่จอด
ซ้ายเข้าไป
ที่จอดมีแค่นี้เองเหรอ
ในอยู่ข้างในเหรอมั้ง เช็คอินผ่านอยู่ใช่ไหม
อุ้ย อ่ะแล้วมันทางยังไงวะเนี่ย
เอ้า ระบมแล้ว เนี่ย
one way หรือ one one หรือ
ติดอยู่ตลอดอะ
ลานจอดนะครับ
ตั้งแต่พัตเตอร์ติดอย่างเงี้ยอุณหภูมิทั้งหมด
ต้องมีรถ กอล์ฟมารับครับผมครับมีรถกอล์ฟมารับรถเราจอดไปลานจอดนะครับ
ห้องอุ่นๆอะ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมครับ
รถกอล์ฟใช่
รถกอล์ฟรถกอล์ฟสนามกอล์ฟ จอดยาวครับผมวันนี้วันเสาร์คนเยอะครับ
รถกอล์ฟเราจะมา
รถกอล์ฟจะมาแล้วนะครับ
ฮัลโหล รถบริการ
อ้วน โอ้โหเรามา ค้างแรมวันนี้ครับ <laughs> มาเข้าค่ายป่ะเนี่ย เข้าค่ายพักแรมฮะนี่ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาซื้อเสียงหมดเสียชื่อเสียง
มาเลย
นี่มาผมครับ
หมดไปไปไป
ฟิวนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนให้เขาจอดรถเขาจอดก่อน
มาเข้าค่ายฮะ รอจอดรถลูกนะครับ
ยืนยืนเป็นสัญญาว่าเราเราจะไป
อุ้ยไอ้ลูกหมูนี่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยครับวันนี้ครับ นี่ฮะ
คือ มันหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
มันหลุดแล้วมันยังระบมอยู่เลยนอนนอนทับเข็มตัวเอง
ไหนขอดูหน่อยดิ เป็นไงแดงไหม
เราเรารอนะครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่
รถมารับเขาเราเข้าที่พักรถเราจอดไว้ข้างนอกนะครับผม
ไม่นะแค่แค่ระบมนิดหน่อยพ่อนอน
เข้าที่พักครับ เข้าที่พักกันครับ
อ๋อ ไม่กล้าใส่รองเท้าเข้ามาเลย ถอดเท้าถอดเท้าเข้ามาได้ไหม
ไม่ต้องใส่ลูกใส่ลูก
เสียบัตรเสีย
เราจะถอดรองเท้าไว้ข้างนอกเหรอ
บัตรเสียบัตร
ของดี
เยี่ยเราเข้ามาแล้ว รอคุณแม่เสียบบัตรครับผมครับ
สายยุโรปใช่ไหมเนี่ยแม่
เรากระเป๋ามาใบใบเดียว ห้องมันใหญ่แล้วมาใบเดียว
สายยุโรปใช่ไหมแม่
กระเป๋ามีใบเดียว นอนโรงแรมดูกระเป๋าที่ใบเดียวแล้วแหละ โอ้ยมาแล้ว โรงแรมมีกระเป๋าใบเดียว
เนี่ยนะสายยุโรปใช่ไหมต้องใส่รองเท้าเข้ามา
ครับโอ้โหเดี๋ยวหมูวันนี้ดูดิหมูโชว์นี่ ไอ้ยะ
อุ้ย
โอ้โห
นุ่มมากพ่อ
หมูสบายอยู่แล้ว
พ่อ
นะ
นุ่มแบบไม่เด้งด้วยนะ
เออสบายนะ
นุ่มมากพ่อพ่อลองมานอนดิ มานอนกับฉันสิ
ห้องใหม่โอ้โหนี่ครับเปิดม่านฮะหลังบ้านก็มีฮะ นี่ครับผม
นี่ทีวียี่ห้อซัมซุงซะด้วยพ่อ
นี่เรา อืม
โอ้โห
ครับผมนะครับนี่ก็เป็นนะครับห้องน้ำนะครับเรา ห้องน้ำก็ถ่ายฮะผมก็มา ในเปลี่ยนแนวลุกวันนี้ครับผมครับเปลี่ยนลุกไหมนะครับ ไปป่าวันนี้มาแบบสบายมาก นะครับมาแบบสบายนะครับผม
พ่อพ่อมาถ่ายรูปให้หน่อย
เรามาแบบสบายสบายฮะ นี่ครับทีมงานพวกเราฮะผมนี่ครับ
อันนี้ที่นั่งต่อ
โอ้โหนะครับผมนี่ครับมาแบบสบายสบาย โอ้โหนะครับกาฟิล
คือถ่ายหนังทีนี่ไม่เจ็บเลย มีอาหารเช้าให้สำหรับกาฟิลด้วยนะ
อ่ากาฟิล
ทุกคนสิ
อะไรอาหารเช้าข้าวต้มมาเลยหมู
ทุกคน
ครับผมก็ถือว่าวันนี้เรามา เปลี่ยนบรรยากาศกันในการท่องเที่ยวฮะ วันนี้เรามาในแนวของทะเลครับวันนี้ครับผมครับ ทะเลก็ถือว่าสวยวันนี้ครับอากาศไม่ร้อนครับเย็นยามเย็นสบายวันนี้ครับ บรรยากาศดีมากครับผมครับนะครับไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวไม่ค่อยหนาแน่นฮะผมครับก็ถือว่า บรรยากาศสวยงามครับยามเย็นนะครับนี่ครับที่หัวหินนะครับผมครับ โอ้โหครับผมเยี่ยมมากเลยครับ
โอ้เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
นี่ฮะ ลงไปเล่นลงไปเล่นตรงหมอ ครับ วันนี้นะครับเราก็นะครับ มาอากาศดีมากครับวันนี้ครับนี่ครับชายหาดหัวหินครับวันนี้ครับ มาอยู่กันที่ โรงแรม โลตันนะครับโลตัน นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยจะเยอะครับผมวันนี้ครับบรรยากาศดีครับ โรงแรมของเราอยู่วันนี้ครับ น่าจะเป็นโรงแรมส่วนตัวฮะนะครับ โรงแรมส่วนตัวเลยนะครับผม นักท่องเที่ยวก็มานะครับ มีไหมครับไหมครับมีไหมเป็นไงครับผมครับ
สนุก
ยายระวังโลกระวังโลกนะลงนะเดี๋ยวกางเกงเปียกลูก
เออตายโดนทะเล
เปลี่ยนบรรยากาศวันนี้ครับจากภูเขามาเป็นทะเลบ้างฮะ สำหรับพวกเราวันนี้ครับสามแก๊งตะลุยเที่ยวครับผมครับ
ตั้ม
ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หัวหินครับผมวันนี้เรามา พักผ่อนหย่อนใจครับผมในแนว การท่องเที่ยวแบบแนวใหม่ฮะเราเปลี่ยนแนวจากภูเขามาเป็นทะเลบ้างครับวันนี้ครับบรรยากาศนะครับด้านหลังสวยๆครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับที่ไหนโรงแรมอะไรนะ
เชอราตันเชอราตัน
โรงแรม ชิราตันชิราตัน
เชอราตัน
ชิราตัน
เชอเชอราตันนะครับผมที่หัวหินนะครับผมครับถือว่า
ชิราตัน
ดีครับมีน้ำล้อมรอบโรงแรมครับสวยงามครับผม่
ใช
เล่นน้ำได้สบายฮะติดชายหาดครับผมครับ
<laughs> คืออะไร เอาไม่ใช่น้ำท่วมใช่ไหมน้ำล้อมรอบ
ในน้ำท่วมครับวันนี้น้ำสบายๆครับผมครับผมเอาผมเชิญครับผมผมเล่นนะครับ
Let's go!
เล่นเลยครับผมครับหมอ หมูครับผมวันนี้ครับกำลังเล่นน้ำสบายฮะสบายมากมาครับนะครับมาหมูมา หมูเร็วเร็วไป อ่ารางวัลฉีดวัคซีนมาครับผมครับ ครับผมครับผมเดินเดินเดิน ครับผมครับไปชมบรรยากาศทะเลไม่ได้ครับผมครับ
กีฬาพุ่งแรง
นะครับผมครับ นะครับนี่ครับเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวของเราวันนี้ครับผม ที่โรงแรมเชอราตันนะครับ หินหัวหินครับผม หมูนั่งตรงนี้นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้เห็นวิวทะเล เร็ว เร็วหมู เร็ว อ่า
ฮะ
มา
วิชาหายตัว
มามามาเร็ว อ้าว
เอาเลยครับผมแล้วจะมาครับแล้ววันนี้ ไม่ได้มาเล่นเกมแต่ว่ามาเล่นสระน้ำนะครับทุกคน
นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับผม
สบายฮะมีทะเลมีสระน้ำโอ้โหครบครันเลยฮะ
นี่ครับผมทะเลด้านด้านครับผมครับบรรยากาศ
แค่เสียเงินแค่ไม่กี่บาทฮะ ไม่กี่บาทนั่นก็คือของของที่ต้องใช้ฮะส่วนห้องอะไรหอม ห้องอะไรเหรอไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่รู้
<laughs> อันนี้เป็นอภินันทนาอภินันทนาการจากพี่เฟิร์นนะนี่นะใช่ไหม
ใช่ ใช
ขอบ่ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยขอบคุณพี่เฟิร์นด้วย
ขอครับ ขอบคุณ คุณท่านเฟิร์น คุณ
ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยครับ ไปแล้วกลับไปหาแม่ครับครับบรรยากาศครับครับสวยงามครับผมครับ นี่ครับยามเย็นสวยมากครับสวยมากมากครับ